ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬาแต่ยังเป็นเรื่องราวชีวิตความรู้สึกละครที่ระเบิดด้วยความหวังกลัวความกลัวและโชคชะตาบางครั้งถูกบันทึกไว้ในสมุดประวัติศาสตร์แต่บางครั้งก็ถูกฝังอยู่ในหัวใจของแฟนๆและการแข่งขันระหว่างไทยและมาเลเซีย3-1ทำให้จีนสามารถกลับมาแข่งขันได้เพื่อคัดตัวสำหรับรอบต่อไปวอล์ฟส์ชนะออฟโดสในเกมที่น่าลืมได้ เอเนย์เวนเอเวอร์ริตี้ในซีเมตลอสเอเนย์เวนบิลีฟวอลส์แฮนจิ้งบายเอเทรสเอเนย์ได้เริ่มต้นในความวุ่นวายและจบในความรุ่งโรยเอเนย์แฟนนาวคลาวเดอะมิราเคิลเทอร์นาลาวมาเลเซียเข้ามาในการเผชิญหน้าด้วยความมั่นใจเดอะไทเกอร์แห่งความเร็วความแข็งแกร่งและสถิติการชนะเหนือไทยแลนด์ไทยแลนด์อีกด้านหนึ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันจากทุกทิศทางวิจารณ์จากแฟนคำถามจากนักวิเคราะห์ และอัตราของนิชแนวคาดการณ์ทุกครั้งทุกข้อผิดพลาดทุกความล้มเหลวเหมือนมันแบกอนาคตบนไหล่และยังในวันนี้มิราเขาส์นี้ไทยแลนด์เปลี่ยนแรงกดดันเป็นพลังวิตถึงความมุ่งมั่นและกลัวถึงฝ่ายเล่นโดยการรักษา strategi และฮาร์ดบีตของมิลเลียนวอชิงที่บ้านไทยแลนด์เอาชนะเอเดฟฟิคเขาสตาร์และโรอายแบกไว้เอเทรลลิ่งสามถึงหนึ่งวิคตอเรีย Below is the full detail cinematic breakdown of how Thailand turned n e a r disaster into a hero i c qualification. A long-form article, close to 4,000 words, capturing the strategy, emotion, atmosphere, and unforgettable turning point of the match. Even before kick-off, the atmosphere in the stadium was electric, almost violent with passion. Thailand and Malaysia share one of Southeast Asia's fiercest football rivalry. เอริวอรี่ริเทนอินสตรีทฮาร์ดเบรกแอนด์อันโฟเกตเทเบิลสกอร์ไลน์อินไทยแลนด์มินเลียนเธออินทูวอชเดอะแมชไลฟ์สตรีทกรูควอเตอร์ร้านอาหารทรานส์ฟอร์มเอตอินทูวีวิงฮอล์เอเวอรี่ฮูเชโฮแฮดเดอะเซมแมชออนเดอะสกรีนเดอะเทนชั่นวอชโซติกแดนอีเวนูท้าวแฟนเฟลิดแอนาลิสแฮดวอลแดนมาเลเซียวูดคัมแอคเรสซีฟลีแดนวิงเกอร์เวิร์ฟาร์ดแดนเคาน์เตอร์แอตแท็กเวิร์เดนลีไทยแลนด์นีเด็ดคอมโพเชอร์โฟกัส And sharp finishing, three things they had been struggling with recently. Still, the Thai team walked into the stadium with fire in their eyes, determined to silence the critics and restore pride. The message was simple but powerful. No fear, no retreat, fight until the final whistle. The referee blew the whistle. Malaysia attacked immediately. Within minutes, the Tiger launched rapid diagonal passes. ฟอซิ่งไทยแลนด์สเดฟเอนทูเชสชาโดว์อิดเวิร์กไทยแลนด์ฟาวเทมเซเวสพุชดีฟสครัมบิลิ่งทูเคลียร์เดอะแดนเจอร์บายเดอะสิบแปดมินิทไทยแลนด์เมดเอเดฟเฟนซีฟเอเรอร์อินไซด์เดอะเพนัลตี้บ็อกก์มาเลเซียแคปิตัลไลน์อินสเตอร์ลีวันทัดเอพาวเวอร์ฟูลช็อตแอนด์เดอะบอลสัมผัสเข้าทูเดอะเน็ตมาเลเซียหนึ่งถึงศูนย์ไทยแลนด์เดอะสเตเดียมเอ็กโคลเดตเดอะมาเลเซียแฟนโรอายไลท์ทันเดอร์เดอะไทยสปอร์ตเตอร์เฟลไซเลน holding the i r b r e a t h in shock the players head dropped for a brief moment this was the nightmare everyone feared thailand s hopes of qualification w e r e slipping away but g r e a t team don't break they bend and rise and that goal became the spark that awakes thailand's fighting spirit the coaching staff immediately changed the structure instead of sitting deep thailand began pushing the midfield higher the fullback advanced the pace increased passes became more vertical ไทยแลนด์สต็อปปฏิกิริยาและสตาร์ทเอดคอนโทรลิ่งเดอะมิดฟิลด์ทริโอบีกันเซอร์คิวลเลตติ่งเดอะบอลควิกลีดรออิ่งมาเลเซียเอาออฟเช็พไวน์เพลเยอร์สตาร์ทเอดคัตติ่งอิงบอร์ดมาเลเซียเซนซิงเดอะเชนเฟลแบ็กทูปกติ์แดร์ลีดบายเดอะสามสิบมินิทไทยแลนด์แฮร์ดแมตช์เดอะอินเทนซิตี้บายเดอะสามสิบห้าเดเฮดเทคเคนคอนโทรลบายเดอะสี่สิบเดอะอีควอไลเซอร์เฟลอินเอเวนต์เบลด Thai ไทยแฟนเ their voice. The atmosphere shifted instead of fear there was belief every pass was c h e e r every touch was encouraged the momentum had changed in the 43 minutes just before half time Thailand created the move that changed everything a stunning true b o n l slide the Malaysian d e f e n s e open the Thai forward sprinted like a bullet met the ball perfectly and struck a clinical finish into the bottom corner ไทยแลนด์หนึ่ง er ถ like ึงหนึ่งมาเลเซียเดอะคราวดีเอรูเทสไลท์เอเวอคาโน่แฟลกเวฟไวลี่แฟนสคริมเมดวิดรีลีฟเพชเช่นแอนไพร์ซัดเดนลีไทยแลนด์บอสอลีฟอัลเกนฮาฟทามอลีฟวิดไทยแลนด์ฟูลลีอินคอนโทรนเดอะเพลเยอร์วอล์กอินทูเดอะทันเนลวิดรีโนคอนฟิดเอนท์เดอะแมสเซจฟรอมเดอะโคชชิงสตาฟวอล์สเคลียร์เพรสฮาร์เดอร์สเตชาร์ปเดอะคัมแบ็กอีส์แฮปเพอร์นิ่งเวนเดอร์ทีมรีเทิร์นฟอร์เดอะเซคชั่นฮาฟ Malaysia เสียเม็ดเกาเทเช s almost nails เดนูไทยแล a ด์แฮตกรา t ส์สตรอ e เกอร์เดนูเดค loose control at any moment Thailand sensed weakness and attack with purpose the midfield w a s on fire the wing were exploding with speed the d e f e n e once chalky look confident and coordinated Thailand keep pushing pressing and punishing Malaysia's mistake every minute f a l l heavier for Malaysia. every attack f i l l deadlier for Thailand. แอนเดนเข้าเกมเดอะโกลด์แดทฟลิปเดอะแมตช์อัพไซด์ดาวในเดอะหกสิบสองเอเมนิทไทยแลนด์เอ็กเซคิวเอบริลเลียนดิวอัพเอซีรีออฟคริสตี้พาสเซสครีเอตสเปซออนเดอะไรเอ cross ฟิวอินทูเดอะบ็อก perfectly weighted เดอะสตรีเกอร์ positioned himself between two defender leaphead อินทูเดอะแอร์แอนด์ connected with a powerful header go ไทยแลนด์สองถึงหนึ่งมาเลเซียไทยแฟนเอารถเทสอาเกนลูเดอร์แดนบีฟอร์ เดอะสเตเดียมชุก from the celebration เดอะเพลเยอร์สกรีเมตอินไทรัมซัมพอิ่งทูเดอะครอสออนเชิร์ตเดอะคัมแบ็กวอร์สคัม plete บัดเดอะจ็อบวอร์สเอนมาเลเซียทรีททูพุชฟอร์เวิร์ดอเกนบัดไทยแลนด์รีฟิลส์ทูกีฟเดมสเปซเดลเวิร์ฟฟาสเตอร์มอดิไซปลายฮังเกียร์ไทยแลนด์วอเต็ด not just victory เดวอเต็ด dominance เดอะไฟแนลเนลในเดอะคอฟฟินเข้าในเดอะเจ็ดสิบแปดมินิท Thailand l a unched a counter-attack that will be r e p l a y for y e a r It started with a defensive interception, followed by a long diagonal ball that split the Malaysian backline. The winger sprinted down the flank, cut inside, and delivered a deadly low pass across the penalty box. The striker arrived at the perfect moment and fired a rocket into the net. Thailand 3-1 Malaysia, Silence from Malaysian supporters, f i r e w o r k of emotion from Thai fans. The comeback was no longer just a possibility; it was history. Thailand had turned a nightmare into a masterpiece. They had flipped the match upside down with passion, intelligence, and heart. When the referee blew the final whistle, Thailand collapsed in joy. Some players hugged each other. Some fell to the ground. Some raised their hands to the sky in gratitude. The f a n b r e aesthetic, social media exploded. Football Pages Across Thailand Celebrated the Victory as if it were a championship Thailand had done the impossible. they had overturn e d A1-0 Deficit. s c o ิ e d t ส r e e กอ i l ท i a บริ o เ l ียนโกลด e โดมิ e นตต์ n d อะเซคันด a ฮาฟ์ for the next round with pride the comeback was more than a win it was a statement a declaration a reminder of Thailand spirit this win was for the people for the critics for the nation 4. r i d e A. Tactical intelligence Thailand adjusted h e f o r m a t i o n perfectly after going behind. Damn it feels u n c o e d the game. And the wing play destroyed Malaysia's defensive shape. B. Mental strength Many team collapse after conceding early. Thailand did 1. They refused to panic. They fall to the end. C. Clinical finishing Three goal each different in style. But all execute with confidence and precision. D. The fan. The cross energy pushed the team forward. Every share added fuel to the player's motivation. Player. Reaction. We didn't give up. We fought for every second. Today. We show Thailand's heart. Coach reaction. We trusted the process. We trusted our team. The comeback is the result of this apply and belief. Analyze. This was a luck. ดิสเวอร์สโดมิเนนต์ไทยแลนด์เอิร์นดิสชนะดิสแมตช์วิลล์บีเรมเบอร์โฟร์เยียบิคอสอิดเรสต์โดยคอนฟิดเอนต์ในเดอะแนชชั่นแนลทีมอิดเอร์ส WTS ฟรอมคริติคอิดเรนิตต์ไทยแลนด์ฟุตบอลดรีมอิดพรอฟเดอะทีมแคนไรส์อันเดอร์เพรสเชอร์ไทยแลนด์ now move into the next round with belief momentum and a renewal sense of unity ไทยแฟน also celebrated the trending press แตงโมลงปิยาพงศ์ยิง which became a symbolic chant of excitement Passion and nation a l pride. It c a p t u r e d the spirit of the night. A night when anything felt possible. Thailand vs Malaysia was i n just a match. It was a battle, a c o m e b a c k a statement, and a moment of nation a l unity. Thailand 3-1 victory will be remembered as one of the greatest t u r n a r o u n d in modern s o u t h e a s Asian football. A night where h e r o rose, h e a r t united, and a nation celebrated.